ก็มีเรื่องที่ จะบอก ไปถึงสสอมรัตน์นะครับสสเจี๊ยบว่า เมื่อวานได้ ทีมงานของสสเจี๊ยบและพรรคสสพรรคก้าวไกล ได้แถลงข่าวว่าจะดำเนินคดี กับผมจะฟ้องผมนะครับในข้อหา สร้างแจ้งความอันเป็นเท็จ แล้วก็ยังได้มีการไปข่มขู่ถึงเจ้าหน้าที่ นะครับบก.ปอท.ด้วยว่านะครับเจ้าที่ คนไหนที่รับเรื่องผมเนี่ย ก็จะถูกดำเนินคดีด้วย นะครับผมว่า พฤติกรรมของสสเจี๊ยบ และก็สส ที่กำลังอภิปรายหรือว่าแถลงข่าวก้าวล่วง จาบจ้วงเนี่ยนะครับ เราก็ทราบอยู่ดีอยู่แล้วว่าบุคคลกลุ่มนี้เนี่ย มีใครอยู่เบื้องหลังและเป็นสมุนของใคร พฤติกรรมที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ต้องไปเข้าเครื่องจับเท็จของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรอกครับเพราะพี่น้องประชาชนก็รู้ดีว่า นะครับไม่ว่าจะเป็นสสอมรัตน์นะครับสส รังสิมันต์โรม และก็อีก สองสาม คนไม่อยากเอ่ยชื่อ ว่ามีพฤติกรรม ที่พยายามที่จะอภิปรายหรือพยายามที่จะพูดจาก้าวล่วงจาบจ้วงสถาบันเบื้องสูงอย่างไร และสำคัญอีกเรื่องก็คือว่าเวลามีการชุมนุมเนี่ย ไปสนับสนุนให้ท้ายอย่างไร เมื่อวานนี้ผมให้ทนายความ ของคณะ กรรมการวอลลุ่มของเราเนี่ยนะครับสสอเนี่ยนะครับได้ไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติม ซึ่งเป็นคลิป ที่สสอมรัตน์กำลัง มีส่วนร่วม ในการสนับสนุน และทำกิจกรรมกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ ถูกจับกุมอยู่ในเรือนจำอย่างไร วันนี้เนี่ยนะครับผมไม่ได้กลัวไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่สสอมรัตน์นะครับและสสก้าวไกลบางท่านจะฟ้องร้องผม ยินดีครับพิสูจน์กันว่า ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรและเพราะพฤติกรรมเนี่ยนะครับมันปิดบังตัวเองไม่ได้หรอกครับ ตัวเองมีพฤติกรรมอย่างไรตัวเองมีการกระทำอย่างไรเนี่ยโกหกหลอกลวงตบตาประชาชนพี่น้องคนไทยทั้งประเทศไม่ได้หรอกครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมไม่ได้หวั่นไหวกับสิ่งที่จะฟ้องร้องผม นะครับแล้วก็จะได้พิสูจน์กัน และ ผมก็ได้ปรึกษากับทางทนาย นะครับและในคณะกรรมการของเราแล้วว่า ฟ้องมา ฟ้องกลับครับ วันที่คุณสสเจี๊ยบฟ้องผมมาวันไหน ผมขอสำนวนนะครับแล้ว ผมจะฟ้องกลับเช่นเดียวกันครับ งานนี้เนี่ยจะได้พิสูจน์กันว่าใครที่จงรักภักดีใครที่ปกป้องสถาบันใครที่คิดร้ายต่อสถาบันใครที่คิดจะล้มล้างและทำลายมาตราหนึ่งหนึ่งสองจะได้พิสูจน์กันครับ และสิ่งสำคัญที่สุดหลักฐานที่ให้กับทางบก.ปอทนั้นเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าสสเจี๊ยบนั้นนะครับได้มีพฤติกรรมเข้าไปชุมนุมสนับสนุนแม้เมื่อวานเนี่ยฮะ เมื่อวานขนาดมีการอภิปรายยื่นญัตติแทนที่จะทำหน้าที่ของสสที่ดี นะครับเมื่อวานนี้ขณะที่มีการอภิปรายอยู่ยังไม่จบสิ้นการอภิปรายสสพรรคก้าวไกลสสวิโรจน์สสนะครับรังสิมันต์โรมหรือว่าสสอมรัตน์หลายๆคนแหละผมจำว่าประมาณ สามสี่ คนผมจำไม่หมดนะครับ ก็ ลงไป อยู่ร่วมกับผู้ชุมนุม อยู่หน้ารัฐสภา พฤติกรรมอย่างนี้ใช้ได้ไหมครับ กินเงินเดือนภาษีพี่น้องประชาชนมาทำหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาล ขอยื่นญัตติลงชื่อยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ไม่สนใจการชี้แจงอ่านการตอบชี้แจงของท่านนายกรัฐมนตรี หรือไม่ฟังการอภิปรายไม่อยู่ในห้องประชุมแต่กลับไปร่วมชุมนุมอยู่กับม็อบหน้ารัฐสภา และพฤติกรรมอย่างนี้ควรจะเป็นสสไหม ควรจะทำหน้าที่เป็น ตัวแทนของพี่น้องประชาชนหรือไม่ ผมอับอายแทนนะครับสสผู้ทรงเกียรติท่านอื่น ผมเสียดายความเป็นสสของประชาชนที่ทำลายสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็ไม่มีปัญหาครับถ้าจะฟ้องร้องผมและผมก็พร้อมที่จะสู้และพิสูจน์ข้อเท็จจริงครับแต่อย่าไปข่มขู่ข้าราชการอย่าไปข่มขู่เจ้าหน้าที่ตำรวจปอทนะครับ ข้อต่อมา เรื่องของสสรังสิมันต์โรม ที่ได้มีการแถลง คืออภิปรายในสภาแล้วไม่จบครับ แล้วมาแถลงนะครับในชั้นชั้นหก หกศูนย์สามอีกนะครับชั่วโมงเศษๆ ในเรื่องของข้อมูล ที่พาดพิงถึงสถาบัน เราได้ถอดไปแล้วครับเราถอดเรียบร้อยแล้วนะครับหลายหน้ากระดาษเนื่องจากใช้เวลาชั่วโมงกว่าเลยต้องถอดคำพูดทุกตัวอักษรนะครับเราให้เจ้าหน้าที่และฝ่ายกฎหมายเราได้ตรวจสอบแล้ว ข้อมูลมีหลักฐานครับว่าพอที่จะสามารถดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองได้เหลืออย่างเดียวครับการพิสูจน์เอกสาร เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือพิสูจน์เอกสารที่เอามาโชว์นั้น เป็นแต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าเป็นเอกสารเป็นเท็จ นะครับไม่ใช่เอกสารที่เป็นจริง นะครับและก็จะได้มีการตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจนซะก่อนว่าเป็นเอกสารจริงหรือไม่หลังจากตรวจเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ ถ้าพบว่าเป็นเอกสารอันเป็นเท็จเราจะดำเนินคดีแจ้งความตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองและนะครับพรบ คอมพิวเตอร์ผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่ทันที เหตุผลอะไรครับ เพราะเหตุผลก็คือว่านะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าเช่นเดียวกันสสรังสิมันต์โรม นะครับสสอมรัตน์ นะครับไม่ได้มีพฤติกรรมที่แตกต่างกันแล้วครับ ก็ยังให้ท้ายให้ความร่วมมือให้การสนับสนุนนะครับผู้ร่วมชุมนุมที่คิดจาบจ้วงก้าวร่วงสถาบันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยเราดูที่เจตนาด้วยครับ ดูที่เจตนาของสสทั้งสองท่านนี้นะครับมีพฤติกรรมมีเจตนาที่นะครับต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงและล้มล้างสถาบันและจาบจ้วงสถาบันและก็เป็นหนึ่งผมพูดตรงๆเลยก็เป็นหนึ่งใน สมุนของคุณธนาธรของคุณปิยบุตร เป็นลูกน้องเป็นสมุนที่คอยทำงานปฏิบัติงานให้กับคนที่คิดจะทำลายสถาบัน นี่คือผมกล้าพูดนะครับ จะฟ้องก็ฟ้องยินดีไม่มีปัญหา เพราะผมเชื่อเช่นนั้น และผมติดตามพฤติกรรมของคนเหล่านี้ก็เป็นเช่นนั้นครับ มีคำถามไหนไหมครับ เชิญครับ ก็สุดท้ายนะครับ ความจริงก็คือความจริงครับ ใครที่คิดล้มล้างสถาบัน ใครคิดร้ายต่อสถาบัน ใครคิดบิดเบือนสถาบัน ใครคิดใส่ร้ายสถาบัน ไม่จำเป็นต้องเข้าเครื่องจับเท็จของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรอกครับ เพราะพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน คนไทยทั้งประเทศนะครับ รู้ดี คุณจะไปฟ้องผมข้อหาอะไรครับ ว่าผมร้องดำเนินคดีข้อหาอันเป็นเท็จใช่ไหมครับ ไม่เป็นเท็จหรอกครับ เพราะหลักฐานมี เพราะพฤติกรรมคุณมันชัดเจนครับ เจตนาของคุณมันชัดเจนครับ ฟ้องผมไปนะครับ ผมก็ฟ้องกลับครับ ขอบคุณครับ